สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ I Plus SME นะคะ บวกความคิดเพื่อธุรกิจ SME ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมเดินทางออกมานอกสถานที่กันหน่อยค่ะ เรามาไกลกันถึงที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ เพื่อพาคุณผู้ชมค่ะ มาร่วมชมผลงานต่างๆนะคะ จากผู้ผลิตทั่วประเทศในงานนี้เลย SME Thailand Expo 2013 งานนี้นะคะมีสินค้าและไอเดียดีๆ มากมาย ชินว่าเราไปชมบรรยากาศของวันนี้กันก่อนเลยค่ะ เห็นผลิตภัณฑ์น่ารักมาก คุณผู้ชมแพคเกจจิ้งน่ารักมากเป็นสครับนะเปิดดูได้ไหมคะ
และถ้าเกิดว่าท่านไหนที่อยากจะไปเยี่ยมชมผลงานของ
นี่ อย่างนี้เลย แล้วก็มีช้อนนะคะสำหรับตักสครับขึ้นมา แล้วก็แขวนเอาไว้ข้างๆ เวลาใช้ก็แบบอยู่ในห้องน้ำนะ ถ้าไม่มีแพคเกจจิ้งแบบนี้ดีๆ เราก็มือบ้างอะไรบ้างสครับก็อาจจะติดเชื้อได้ นี่น่ารักมากของภูตะวัน นี่เปเปอร์มาเช่นะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆ ที่ต่อยอดธุรกิจได้ไม่รู้จบนะ เพราะมันขึ้นอยู่กับไอเดียของคุณเองว่าคุณจะเสกสรรปั้นแต่งทาสีหรือว่าทำตัวอะไรขึ้นมาชินว่าเราลองทำบ้าน <laughs> ทำคอนโดจากเปเปอร์มาเช่กันดูบ้างไหมเพราะว่าเนี่ย ผู้ใหญ่ก็นั่งได้อะนี่น้ำหนักไม่เบานะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องหวาดเสียวกัน นี่ ดึงจากตรงนี้เพื่อไปใช้ตรงนี้เหมือนกัน เวลาเขาไปรับปริญญากันนะ เราก็ชอบซื้อดอกไม้ไปชินว่าเลิกซื้อดอกไม้เดี๋ยวไม่ทำหน้าเราด้านหนึ่งก็ทำหน้าเพื่อนด้านหนึ่งแล้วจะได้รู้ไปเลยว่าสินค้าไม่ใช่ ของชิ้นนี้มาจากเรา congratulation ใส่หน้าเราท่านี้ใส่หน้าเพื่อนแล้วก็มอบให้กันไปเลยทำไปเลย20ใบแจกทั่วงานรับปริญญาเลยนะคะ แต่พูดถึงเรื่องเสื้อแล้วเนี่ยนะชินก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ เพื่อที่จะบวกความคิดให้กับเรานะคะในช่วงพิเศษช่วงนี้ด้วย
ไฮไลท์วันนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเส้นทางการทำธุรกิจ วันนี้เราจะมาบอกเล่าถึงเคล็ดลับในการประกอบธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ อะไรเป็นจุดเด่นที่ทำให้ธุรกิจของคุณเดินหน้าได้อย่างไม่หยุดยั้งรวมไปถึงธุรกิจที่สามารถปลุกความสามารถและผลกำไรให้เดินเคียงคู่ไปได้ด้วยกัน พร้อมกันนั้นเรายังมีเหล่าดารานักแสดงมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์ในการทำธุรกิจ แต่จะเป็นอะไรนั้นช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ